สินค้า ทุเรียนนะครับ ซื้อมาจากไหนครับ
วารินค่ะ
วารินเหรอวารินที่ไหนตลาดอะไรนะตลาดเจริญศรีเหรอ
ค่ะ
กิโลเท่าไหร่
120 บาทค่ะ
เฮ้ย100
20
อ้าวเหรอ
ลูกใหญ่120ก็ยังว่า
มันเน่าแล้วเน่าเห็นไหม
ชิมลูกเล็ก
มันขมไหม ขมป่ะ ออกขมๆนิดๆ
หวานอยู่นะ ได้อยู่ อืม
โอเค แต่จริงๆมัน ร้อยหนึ่งแหละมันอยู่ทั่วเลย ตอนนี้ตัดจะเป็นสาวทุเรียนสวนทุเรียน เรียนภาษาจีนมาจะส่งออกเมืองจีนนะครับ
อื
โอ้โหภูใหญ่มากเลยไหนดิโอ้ยเละเละเปล่าวะ
ม ไม่เละ
อันนี้นะ ค่อยๆทำ ลูกใหญ่นะมันถูกคนนั้นนะที่พ่อนั่นน่ะ ทำไมมัน120โอ้โห โอ้โห ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ ไม่เละนะ โอเคสวยมากเลยนั่นแหละกินซะนั่น <laughs> โอเคอีกระวังมือ อันนี้ภูเล็กป่ะ
อืม
ภูเล็กแต่ก็สวยนั่นน่ะขนาดนี้นะ ค่อยๆแกะให้มันสวยหน่อย โอ้ยอันนี้ไม่ใช่ละ
ตรงนี้ เล็กอะไรกัน
มันใหญ่มันก็เปลือกใหญ่โอ้โห
เดี๋ยวเด้อ
ใหญ่ไหม ระวังมือ
อืมแตกเลย
ไม่เป็นไร ระวังด้วยสวยไหม400เท่าไหร่นะ 480 150หมดยัง
450 อืม
เหลืออีกใช่ไหมเออนั่นแหละพูนึงอ่ะแกะตรงกลางที่เขาแกะไว้นั่น
เหลือตรงนี้นิดนึงค่ะ เขาไม่ได้แกะให้
ไว้แกะเหรอ จริงเหรอเขียนอยู่นะ
จริง จริงนี่ไงไม่มีอะไรเลย
เออเดี๋ยวปาดเป็นปะล่ะไม่ต้องปาดตรงนั้นปาดตรงกลางเลยเปล่า
นี่หรอ
เออมันมีรอยอยู่
ก็คือเขาไม่ทำรอยมาให้นะวะ
เดี๋ยว เขาดู